ฟแต่งสวนโซล่าเซลล์ แพ็คใส่ถุงมาอย่างดีของที่1กล่องก็จะมีไฟแต่งสวนโซล่าเซลล์ขาตั้งปักดิน และมีคู่มือให้ด้วย อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ มีหลอดไฟ LED 7 ดวงนะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นแสงสีอุ่นนะครับ ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์ แผงใหญ่พอๆกับฝ่ามือเลยนะครับ อันนี้เป็นทางด้านข้าง ตัวโคมไฟสามารถปรับมุมปรับองศาได้ และหมุนล็อกตัวนี้ได้เลย ที่แผงโซลาร์เซลล์ก็สามารถปรับมุมปรับองศาได้ เดี๋ยวลองดูแสงสว่างนะครับ มีแสงไฟสีอุ่นแบบนี้หลอดไฟทั้งหมด 7 ดวงนะครับ พอถึงเวลากลางคืนไฟติดขึ้นมาอัตโนมัติ เมื่อถึงเวลากลางวันไฟจะดับไป แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัตินะครับ สามารถปรับแสงไฟได้ 3 ระดับนะครับ อันนี้เป็นสว่างสูงสุด อันนี้เป็นสว่างปานกลาง อันนี้เป็นโหมดสว่างน้อยนะครับ เอาปักลงไปในดินได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับมุมปรับองศาให้เรียบร้อย พอถึงเวลากลางคืนไฟก็จะส่องสว่างสวยแบบนี้เลยนะครับ ไฟติดขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะ ผมเอาหันส่องไปบริเวณพุ่มไม้นะครับ ให้แสงไฟสีอุ่นสวยแบบนี้เลย ลองปรับความสว่างนะครับ ปรับได้ทั้งหมด 3 โหมดนะ อันนี้เป็นสว่างสูงสุดนะครับ เป็นสว่างปานกลาง เป็นโหมดสว่างน้อยนะครับ ส่องเข้าผนังส่องเข้ากำแพงก็ได้ ทำเป็นไฟส่องทางเดินก็ได้ หลอด LED 7 ดวง ให้แสงสวยแบบนี้เลยนะครับ ช่วยตกแต่งสวนในตอนคืน สร้างบรรยากาศตอนคืนได้สวยงามเลยนะครับ และไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ